สวัสดีนะครับเดี๋ยวผมเซลเอนะผมเออีซูปราจีนบุรีนะครับผมวันนี้ครับจะพามาชมอีซูซุ mu-X นะครับผมวันนี้เป็นตัว 2.2 Max Force ก็เป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีดนะครับพร้อมกับชุดแต่งสวยๆแบบนี้ครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับว่าคันนี้ประตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับโอเคครับสำหรับคันนี้ครับอย่างที่บอกครับเป็นรุ่น Active หรือว่าตัวเริ่มต้นนะครับของตัว mu-x เรา 2.2 ครับ 163 แรงม้าเป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีดที่การใช้งานดีประหยัดน้ำมันแล้วก็ smooth ที่สุดในเกียร์ออโต้ตอนนี้นะครับผมจะพามาชมก่อนนะครับว่าคันนี้ครับตกแต่งอะไรมาบ้างมีสเกิร์ตด้านหน้าเพิ่มมานะครับผมพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อสีดำเงาแบบนี้นะครับถือว่าสวยมากผมตัวนี้ครับยังเพิ่มเติมล้อแม็กและยางขนาดยางอยู่ที่ 265 50 R20 นะครับการจัดทรงนะครับโหลดนะครับผมโช้คด้านหน้าด้านหลังนะครับลงตัวสุดเลยครับถ้าต้องการแต่งแบบนี้สามารถทัก มาคุยกับ A ได้เลยนะครับอยากแต่งแบบไหนทักมาคุยกันได้นะครับนี่นะครับ สวยที่สุดเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูออปชั่นภายในนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับภายในครับผมก็ยังเป็นเรียกว่าข้างประตูยังเป็นผ้าอยู่นะครับแล้วก็ยังเป็นเบาะผ้าปรับ manual อยู่นะครับ พวงมาลัย multifunction อาจจะไม่ครบแต่ว่าก็ถือว่ามีระบบ รับสายวางสายโทรศัพท์พร้อมกับระบบเครื่องเสียงต่างๆได้เลยนะครับกุญแจแบบรีโมทแบบบิดสตาร์ทเหมือนเดิมครับพร้อมกับระบบนี่ครับ ปรับไฟสูงต่ำได้3ระดับนะครับแอร์ของเรานะครับปรับ manual อยู่นะครับหน้าจอตัวนี้เป็นขนาด8นิ้วนะครับมีกล้องถอยให้นะครับ แอร์ครับด้านหลังคาครับก็มีถึง ด้านหลังครับแยกจุดไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูผู้โดยสารตอนหลังนะครับ
ถ้าทานข้าวอยู่รีบทานนะคะ แต่ถ้าจะเริ่มทานใหม่อย่าเพิ่งทานนะคะ
นะครับนี่ครับสำหรับปุ่มนะครับผมปรับแรงลมแอร์ด้านหลังนะครับอุณหภูมิก็ปรับจากด้านหน้านะครับนี้ปรับได้แค่แรงลมแล้วก็ปิดเปิดนะครับ นี่นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับตัวเพดานนี้จะเป็นสีครีมอยู่นะครับช่องแอร์นะผมด้านผู้โดยสารตอนที่3นะครับแล้วก็ตอน2อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกครับเป็นเบาะผ้านะครับมีช่องนะผมชาร์จแบต12 โวลต์ครับที่จุดนี้นะครับ ก็จะพามาชมด้านหลังกันต่อนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้ครับโหลดจัดทรงมาครับพร้อมล้อแม็กขอบ 20 ก็ดูสปอร์ตดีสำหรับสายซิ่งนะครับชอบแบบไหนทักมาสอบถามกันได้นะผมแต่ว่าตัว Active นี้ครับยังได้เป็นฝาท้ายแบบ manual อยู่ยังไม่ใช่ไฟฟ้าครับก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ครับสเกิร์ตด้านหลังนะครับ สวยสปอร์ตเลยครับแบบนี้นะครับสไตล์คล้ายตัว RS เลยนะครับ
เดี๋ยวรอบถัดไปจะเป็นของกลุ่ม4แล้วนะคะย้ำเบอร์อีกทีนะคะคุณสุรารัตน์เบอร์1
นะครับเปิด manual ออกไปครับ
สุพนัทเบอร์ 2
ด้านหลังครับกว้างครับผมเบาะสามารถพับราบได้แบบนี้ครับผู้โดยสารตอนที่3 นะครับ
คุณสามารถ อานีเบอร์ 4 แล้วก็คุณกรนิดาเบอร์ 5
ดูกว้างครับพื้นที่บรรทุกของได้เยอะมากเลยนะครับตัวนี้
ใครที่เป็นผู้ติดตามนะคะขึ้นได้คันละ2คนนะคะของอีซูตะวันออก
นะครับ นี่คือเราก็พับเบาะให้ดูครับว่า
นะคะขึ้นตามคันนี้เลย
มีการพับเบาะได้ประมาณนี้เลยนะครับ พับไม่ง่ายนะครับ โอเคนะครับ แต่งสวยๆแบบนี้ครับลงตัวมากครับผมถ้าชอบก็สอบถามเข้ามากันได้ผมจะเป็นการแรปสีทั้งคันก็ได้นะครับ หรือว่าต้องการลวดลายแบบนี้ครับนี่เป็นแค่ตกแต่งมาโชว์เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าได้ชมกันครับก็โอเคครับผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องเกียร์ออโต้8 สปีดของเรานะครับตัวนี้ครับเป็นเกียร์ตัวใหม่พร้อมเครื่องตัวใหม่ 2.2 ครับให้ความนิ่มนวลแล้วก็ smooth กว่าเดิมเมื่อ smooth กว่าตัวเกียร์6 สปีดในรุ่นเก่านะครับผมในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับนี่ก็ smooth ยิ่งขึ้นช่วยประหยัดน้ำมันด้วยก็ข้อดีของเกียร์ออโต้นะครับสำหรับเกียร์ออโต้เราก็คือขับง่ายสะดวกสบายใครๆก็ขับได้ไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นมือใหม่นะผมหรือว่าคนที่เคยขับเกียร์ธรรมดามานะผมก็มาลองขับเกียร์ออโต้แล้วผมถ้ามีข้อสงสัยในการขับขี่นะครับอยากทดลองขับเกียร์ออโต้ไม่เคยขับสามารถติดต่อผมมาได้ผมสามารถแนะนำได้นะครับแล้วก็อีกอย่างครับท่านไหนนะผมอยากทดลองขับตัว mu-x หรือว่าตัวดีแม็กของเราที่เป็นเกียร์ออโต้ก็สามารถติดต่อให้ได้ที่อีซูซุปราจีนบุรีสำนักงานใหญ่หรือว่าสามารถคอมเมนต์แล้วก็โทรสอบถามได้ผมมีเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยครับสามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับมีข้อสงสัยด้านไหนเรื่องเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับถ้าผมรู้ผมก็จะตอบไปก่อนแต่ถ้าไม่รู้ต้องขออนุญาตหาข้อมูลและตอบให้ลูกค้าอีกทีครับก็อย่าลืมครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับเกียร์ออโต้เราใช้งานดีครับใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายด้วยครับโอเคนะครับอย่าลืมผมถ้าชื่นชอบนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามมาให้ช่อง เอ สเตตัส แล้วก็ช่องทางเพจ เอ อีซูซุปราจีนบุรีด้วยครับสำหรับการตกแต่งวันนี้ครับผม
เบอร์หนึ่งขึ้นรถได้เลยค่ะ
ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยสามารถคอมเมนต์หรือว่าต้องการข้อมูลแบบไหนรุ่นไหนนะผมแล้วก็ยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับนี้ต้องขอจบคลิปไว้ก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
เบอร์หนึ่งขึ้นรถได้เลยค่ะคุณสุรารัตน์นะคะกับพี่อนุพัฒน์นะคะ ใครที่ไลฟ์เสร็จแล้วรบกวนทำแบบสอบถามหลังเฟซด้วยนะคะ
สวัสดีครับ